เรื่องเล่าสมัยพุทธกาล เรื่อง เหตุผลที่ยังคงปฏิบัติธุดงค์ แม้เป็นพระอรหันต์แล้ว ธุดงค์ หมายถึงข้อปฏิบัติพิเศษประเภทวัตร เพื่อใช้เป็นวิธีการขัดเกลากิเลส และส่งเสริมความมักน้อย และความสันโดษ โดยไม่ใช่ข้อบัญญัติทางวินัย แต่ขึ้นกับความสมัครใจ โดยการสมาทาน ว่าจะปฏิบัติ มีทั้งหมด 13 ข้อ ซึ่งอาจจะสมาทานว่า จะปฏิบัติทุกข้อ หรือเพียงบางข้อก็ได้ ประกอบด้วย การใช้แต่ผ้าบังสุกุล ใช้ผ้าเพียง3ผืน คือผ้าห่ม ผ้านุ่ง และผ้าสังฆติ บิณฑบาตเป็นประจำ บิณฑบาตไปตามลำดับบ้าน ฉันวันละมื้อเดียว ฉันเฉพาะในบาตร เมื่อลงมือฉันแล้ว จะไม่ยอมรับอาหารเพิ่ม ถืออยู่ป่า อยู่โคนไม้ อยู่กลางแจ้ง อยู่ในป่าช้า อยู่ในที่แล้วแต่ผู้อื่นจัดให้ ถือนั่งอย่างเดียวโดยจักไม่นอน พระมหากัสสปะสมาทานธุดงค์ทั้ง 13 ข้อ ตั้งแต่ก่อนจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ และแม้ท่าน บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังคงปฏิบัติธุดงค์ตลอดมา วันหนึ่ง ท่านออกจากป่า เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ในเวฬุวันวิหาร พระพุทธเจ้าตรัสกับพระมหากัสสปะว่า กัสสปะ บัดนี้เธอชราแล้ว ผ้าบังสุกุลของเธอปะซ่อมเกือบทั้งผืน จนหนักไม่น่านุ่งห่ม เธอจงใช้ผ้า ที่มีผู้ถวาย จงบริโภคโภชนะที่เขานิมนต์ และมาจำวัด ในเวฬุวันวิหารกับตถาคตเถิด การปฏิบัติธุดงค์นั้น ย่อมเป็นประโยชน์ยิ่ง แก่ผู้ที่มุ่งหมายจะขัดเกลากิเลสอาสวะให้ลดน้อยลง แต่เธอ บรรลุอรหันตผลแล้ว ไม่มีกิเลสอาสวะหลงเหลือ ให้ต้องขจัดขัดเกลาอีก เธอเห็นประโยชน์อันใดที่ยังคงปฏิบัติธุดงค์อยู่อีก พระมหากัสสปะกราบทูลว่า เหตุที่ข้าพระองค์ยังคงปฏิบัติธุดงค์ ก็เพื่ออนุเคราะห์ แก่ประชุมชน โดยให้พุทธบริษัท ได้เห็นเป็นแบบอย่าง ว่าการปฏิบัติธุดงค์เป็นเรื่องที่ทำได้จริง มีคุณประโยชน์จริง พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติธุดงค์แล้ว เป็นผู้มักน้อย เลี้ยงง่าย สามารถขัดเกลากิเลสอาสวะ ให้ลดน้อยลง จนกิเลสอาสวะ หมดสิ้นไปได้ และแม้บรรลุอรหันตผลแล้ว การปฏิบัติธุดงค์ ก็ยังคงความเบาสบายเป็นสุขในปัจจุบัน อีกทั้ง อนุชนในภายภาคหน้า เห็นแบบอย่างแล้ว ก็จะได้มีกำลังใจ มุ่งมั่นปฏิบัติตาม และสืบทอดวัดปฏิบัตินี้กันไปชั่วกาลนาน พระพุทธเจ้าจึงตรัสประทานสาธุการว่า ดีแล้ว เธอปฏิบัติเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อเป็นแบบอย่างให้พุทธบริษัททั้งในปัจจุบัน และอนาคต ปฏิบัติตาม อันจะยังชนเหล่านั้น ให้ประสบความสุขความเจริญงามในธรรม เหตุผลของเธอ ผู้เป็นกัลยาณมิตรชักนำ กัลยาณธรรมให้แก่คนทั้งหลาย จักปรากฏสืบไป